วัดถ้ำเขาพลู ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร วัดถ้ำเขาพลูที่สายธรรมชาติและสายมูเตลูต้องมาสักครั้ง ค่างแว่น สัตว์ป่าที่น่ารัก เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นวานรอีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องและมีสายสัมพันธ์อันยาวนานกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งถ้ำเขาพลู วัดถ้ำเขาพลูอยู่ในเขตบ้านทุ่งยอ ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เป็นแหล่งอาศัยของค่างแว่นถิ่นใต้ ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าเขตร้อนที่มีความสำคัญในระบบนิเวศ เป็นถ้ำที่สวยงามด้วยหินงอกหินย้อยรูปทรงต่างๆ ภายในถ้ำจะเป็นแหล่งอาศัยของค้างคาวหลายแสนตัว พื้นถ้ำมีทางน้ำไหลผ่าน ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเกิดจากหยดน้ำฝนที่ซึมหยดลงมาเหนือเพดานถ้ำ และไหลทะลุไปยังปากถ้ำอีกด้านหนึ่ง บริเวณเชิงเขามีบ่อน้ำแร่ร้อนผุดจากผิวดินจำนวนสามบ่อ คือ เอื้ออารีทานทิพย์ อมฤตธารา และพฤกษาชลธาร ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยรักษาโรคต่างๆได้ ซึ่งมีเรื่องเล่าว่าในอดีตชาวบ้านได้นำน้ำในบ่อแห่งนี้ไปดื่มกินจนทำให้คนที่เจ็บป่วยหาย จนเกิดเป็นความเชื่อกลายเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จนถึงปัจจุบัน โดยทางราชการได้นำน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปประกอบพิธีสำคัญสำคัญ นอกจากนี้บริเวณปากถ้ำมีกุฏิหลวงพ่อจีดปุญญสโร ซึ่งมีประวัติเล่าว่าเป็นพระภิกษุที่รู้วันมรณภาพของตัวเอง และเมื่อท่านมรณภาพไปแล้วศพไม่เน่าไม่เปื่อย วัดถ้ำเขาพลูเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนมีใจรักธรรมชาติ ต้องการชมค่างแว่นถิ่นใต้ สัตว์ป่าคุ้มครองรวมถึงนักท่องเที่ยวสายมูเตลูที่ต้องการไปสักการะ ขอพรศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามพลาด ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของวัดถ้ำเขาพลูคือน้ำผึ้งโพรงธรรมชาติ